เมื่อวานผู้บัญชาการทหารเรือก็สัมภาษณ์ ทำหนังสือมาที่ กระทรวงต่างประเทศแล้ว ทำหนังสือประท้วงไปที่กัมพูชาแล้วไอ้เขื่อนที่สร้างมาน่ะ แต่เขาก็ยังไม่รื้อ สงสัยเนี่ย ไอ้ความสัมพันธ์ที่พรรคเพื่อไทยบอกว่ามีความสัมพันธ์กับฮุนเซนเป็นการส่วนตัว อุ๊งอิ๊งเนี่ยที่เดินทางไปซอฟต์พาวเวอร์ทำไมไม่บอกฮุนเซนว่าให้สั่งรื้อเขื่อนที่เลยเข้ามาในเขตน่านน้ำเมืองไทยเสียที นี่กองทัพเขาทำหนังสือประท้วงไปแล้ว กระทรวงต่างประเทศเนี่ย ไม่รู้ทำไปหรือยัง เพราะกองทัพเรือเนี่ยเขาก็ประท้วงโดยตรงไปที่กัมพูชาพอประท้วงไปโดยตรงที่กัมพูชาเสร็จก็มาประท้วงให้กระทรวงต่างประเทศเป็นผู้ประท้วงในนาม ในนามประเทศไทย เนี่ยผู้บัญชาการทหารเรือเขาก็บอกว่าเขาพร้อมเดินหน้าที่จะรักษาอธิปไตย แต่เมื่อวานเนี่ย วันนี้สิ วันนี้มีข่าวจากทำเนียบ บอกว่าพร้อมจะเดินหน้า พร้อมจะเดินหน้าในการเจรจาเรื่องแหล่งปิโตรเลียมโดยเอาเรื่องเขตแดนพักไว้ก่อนไม่ต้องมาคุยเรื่องเขตแดน ไม่ต้องมาแบ่งเขตแดนกันแล้วว่าเป็นของไทยหรือของพม่าหรือของกัมพูชา มาคุยเรื่องแหล่งปิโตรเลียมเลยมาแบ่งกันคนละครึ่ง ผมนี่ก็งงเลยเอ้า คุณยังไม่รู้แล้วว่ามันอยู่เขตแดนไทยหรืออยู่ของกัมพูชาคุณมาตกลงแบ่งสมบัติมาแบ่งพลังงานได้ยังไงมันต้องคุยเรื่องเขตแดนก่อนใช่ไม่ใช่ มันจะกระหายทรัพยากรไปถึงไหนอ่ะ คุณอยากได้เงินหรืออยากได้อะไรกันแน่ หลักประเทศมันต้องมาก่อนมันต้องเจรจาเรื่องเขตแดนให้มันแล้วเสร็จก่อนใช่ไหม เผลอๆเนี่ยมันอาจจะอยู่ฝั่งไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้ใช่ไหม ทำไมคุณไปบอกว่าเรื่องเขตแดนอย่าพึ่งอย่าพึ่งคุยมาคุยเรื่องทรัพยากรที่อยู่ตรงนี้ก่อนมูลค่ายี่สิบกว่าล้านล้านบาทเนี่ย มันมูลค่ามหาศาลเนี่ยกลายเป็นว่าสองตระกูล ระหว่างชินวัตรกับฮุนเซนเนี่ยกำลังจะมาเจรจาตกลงกันแบ่งสมบัติของประเทศ ดังนั้นเนี่ย ภารกิจต่อเนื่องของเราที่ค้างไว้อยู่กรณีไทยกัมพูชาก็ยังเป็นภารกิจที่ต้องติดตามกันต่อไม่ทิ้ง มีหลายภารกิจที่ต้องเดินหน้าต่อ ข้าวเน่าด้วย วันนี้ สมาคมผู้ เลี้ยงสัตว์ ออกมายื่นหนังสือให้ภูมิธรรมเวชยชัย บอกว่า กระทรวงพาณิชย์นี่ละเลย ละเลยผู้ประกอบการละเลยพี่น้องเกษตรกรเพราะมัวแต่ไปขายข้าวเน่า เพราะว่าเกษตรกรกำลังใช้ อาอาหารสัตว์ที่แพงขึ้นเนื่องจากพ่อค้าคนกลางไปกักตุนข้าวโพด ข้าวโพดเป็นส่วนประกอบในการ เป็นอาหารสัตว์เป็นสารตั้งต้นหลักเลย กลายเป็นว่า ไปกักตุนไว้ ไม่ยอมอมออกมาขาย จากกิโลละสิบเอ็ดบาทสิบบาทสิบเอ็ดบาทพอกักตุน ของขาดตลาดกลายมาเป็นว่าขึ้นมากิโลละสิบห้าถึงสิบหกบาท ชาวบ้านคนเลี้ยงสัตว์ผู้เลี้ยงสัตว์เขาก็เดือดร้อน เขาบอกว่าทำไมกระทรวงพาณิชย์ ถึงไม่มาแก้ไขกับพ่อค้าคนกลางหรือว่าพ่อค้าคนกลางกับกระทรวงพาณิชย์สมรู้ร่วมคิดกัน หรือว่าคนของภูมิธรรมสมรู้ร่วมคิดกับพ่อค้าคนกลางเหมือนกรณีจำนำข้าวไงใช่ไหม ผมก็อยาก บอกประธานผู้ประกอบการเกษตรกรว่าไม่ต้องไปนู่น ไม่ต้องไปพึ่งข้าวโพด ข้าวเน่าที่อยู่สุรินทร์น่ะที่ภูมิธรรมเก่งไว้อะ เอามาแทนข้าวโพดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ภูมิธรรมทำไมไม่เอาข้าวที่ตรงนั้นแทนที่จะไปขายแอฟริกา แอฟริกาเขาก็ประท้วงมาว่าดูถูกเขาเอาข้าวเน่าไปจะไปขายให้เขา นี่ไงคุณภูมิธรรมไม่บริหาร เพราะมัวแต่ไปจัดการปัญหาทางการเมืองให้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรราคาข้าวโพดพุ่งไป กิโลหนึ่งเนี่ยพุ่งจากสิบเอ็ดบาทเต็มที่เนี่ยพุ่งมาสิบห้าบาทส่วนต่างสี่บาท มูลค่าความเสียหายเกือบ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะ มูลค่าส่วนต่างตรงนี้เกือบ หนึ่งหมื่น ล้านบาทแล้วใครได้กำไรอ่ะ พ่อค้าคนกลางใช่ไหม อยู่ดีๆมูลค่าที่ อยู่ในมือจากของสิบเอ็ดบาทพุ่งมาสี่บาท มีมูลค่าเพิ่มขึ้นมาทันที แล้วพ่อค้าคนกลางมันก็เหมือน จำนำข้าวไง ก็ไปฮั้วกับนโยบายรัฐกับนักการเมือง คนที่ซวยคือเกษตรกรใช่ไหม เนี่ยคุณภูมิธรรมเวชยชัยอ่ะทำไมคุณไม่จัดการเรื่องนี้ คุณปล่อยเนี่ยนอกเหนือจากอาหารคนก็แพงไข่แพงของแพงผักแพงอาหารสัตว์ยังแพงเลย มีถูกอยู่อย่างเดียว นักการเมือง ราคาถูกนะ ไม่ใช่อะไรนะไม่มีราคา กลายเป็นของถูกคือนักการเมืองคือไม่มีราคาเลย กลายเป็นพวกคุณเนี่ย บริหารการเมืองเพื่อพวกพ้องน้องพี่ นี่ดีเนี่ย ทำให้พวกเราได้ หูตาสว่างได้ลุกขึ้นมาต่อสู้ครั้งนี้ ถือว่า เป็นการต่อสู้ที่ เดินหน้าไปสู่ชัยชนะทุกวันอะ แล้วมันเห็นเป็นแบบนี้จริงๆมันจะแตกต่างจากที่อื่นทุกครั้งเนี่ยพวกเราชุมนุมเนี่ยเราก็ชุมนุมกันมานาน มันจะกดกดดันกันเองกดดันพวกกันเองว่า เมื่อไหร่จะทำอะไรมันกดดันกันหมดนะที่ผ่านมาเนี่ยแต่รอบนี้มันรู้สึกสบาย ก็ทำงานกันไปด้วยตอนเย็นก็มา ว่างก็ ว่างก็เดินทางสัญจร ว่างก็ดาวกระจายไปเยี่ยมนู่นเยี่ยมนี่แล้วไปทุกครั้งอ่ะมันไปด้วยข้อมูลไปด้วยกฎหมายมันไม่ได้ไปเฉยๆไม่ใช่ตั้งใจไปด่าเขาแล้วก็กลับ เราไปเนี่ยเอากฎหมายไปยัดยัดมือให้กับเขาถ้าเขาไม่ทำเขาก็ผิด พอเอากฎหมายเอาข้อเท็จจริงไปยัดใส่มือกระบวนการมันก็เดินหน้าไปเรื่อยเราก็สบายตัวสบายใจกลับมาก็นอนพักตอนเย็นก็ฟังปราศัยเต้นรำกันต่อ ตอนเช้าก็ไปทำงานกลับมาก็มาเต้นรำกันต่อแบบเนี้ยมันกลายเป็นชุมนุมที่มีความสบายไม่กดดันกันเอง มันเป็นการชุมนุมที่ถือว่าเป็นการชุมนุมแนวใหม่จริงๆใช่ไหมพี่ครับพี่น้องครับ แล้วที่สำคัญนะบางคนกลับบ้านไปเตรียมเสบียงมาให้ไม่ได้มาก็ส่งเสบียงมาวันนี้พี่น้องจากอยุธยา คุณตาสอง คุณตาคุณยายขับรถมาจากอยุธยา เอาปลาแห้งมาให้ปลาแดดเดียว ทำตากเอง ตากเองกับมือ มะม่วงกวนด้วยกวนเองกับมือ บอกว่าจะส่งมาก็ได้แต่มันไม่มีใจอ่ะมันไม่ได้เห็นความอบอุ่นขับรถมาเนี่ยเอาของมาให้มันได้เห็นความอบอุ่นด้วย เออนี่เห็นไหม ไอ้แบบนี้เนี่ยอยู่ได้หลายปีนะ <laughs> อยู่ได้นานเลย เพราะพี่น้องสนับสนุนไม่ต้องมีคนอื่นเลยอยู่กันแบบเนี้ย ต่างจากพรรคการเมืองที่ต้องพึ่งนายทุนแต่เราเนี่ยเป็นการเมืองแนวใหม่การเมืองภาคชนที่ช่วยกันสนับสนุนคนละห้าบาทสิบบาททำให้กระบวนการมันแข็งแรงมันโตขึ้นมันเดินหน้าไปได้แล้วโตขึ้นเดินหน้าเนี่ย มันโตขึ้นมันพูดวาระของประเทศชาติมันคุยวาระของ ของของเมืองอ่ะ ของบ้านของเมืองไม่ได้คุยวาระส่วนตัว ดังนั้นเนี่ยคนทำบุญเนี่ยคนบริจาคก็ภูมิใจคนเคลื่อนไหวก็ดีใจใช่ไม่ใช่ แถมปลูกผักกินเองอีก มีปลูกข้าวด้วยนะ <laughs> ไปดูแล้วมีมะลิ ข้าวหอมมะลิกอขอห้าอะไรต่างๆเนี่ยผมอยู่เห็นไปเดินดูเนี่ยอยู่ในกระถางตอนนั้นน่ะ ตอนเข้าไปอยู่ในทำเนียบเราก็ปลูกในทำเนียบมาแล้วรอบนี้นี่ปลูกข้างทำเนียบแทน <laughs> สงสัยได้อยู่เกี่ยวข้าวจริงๆอ่ะข้างทำเนียบนะ เออเป็นการชุมนุมที่ ฝนตกก็อยู่ได้แดดออกก็อยู่ได้ตอนแดดออกนี้ก็ร้อนเหลือเกินนะ เราผ่านร้อนมาแบบไม่เชื่อว่าจะผ่านมาได้ ร้อนแบบอยู่กันไม่ได้ นี่ฝนตกก็แรงกันเหลือเกินก็ยังอยู่กันได้ ดังนั้นเนี่ย ด้วยสภาพแบบนี้การเมืองภาคชนที่สร้างความเข้มแข็งสร้างพื้นที่การเมืองของประชาชนในการตรวจสอบนักการเมืองก็อย่างที่ผมบอกครับ เราตรวจสอบไม่ใช่ตรวจสอบแค่รัฐบาล เราตรวจสอบทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลเพราะการสร้างการเมืองที่ดี นักการเมืองต้องถูกตรวจสอบเหมือนกันใช่ไม่ใช่ คือผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันฝ่ายค้านคือพรรคอะไรฝ่ายรัฐบาลคือพรรคอะไร เพราะสิ่งที่ฝ่ายค้านควรจะทำกลายว่าไม่ทำ ฝ่ายค้านก็ออกมาแถลงสนับสนุนรัฐบาลเฉยเลย มันเป็นกับตลปัดมันกลายเป็นฝ่ายค้านเหลืออยู่คือฝ่ายค้านของประชาชนเป็นสภาประชาชนเป็นทำเนียบประชาชนที่ปักหลักตรวจสอบอยู่ตรงนี้